สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆโอ้โหพระบ้านๆพระสวยๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วเนาะพี่เนาะขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยจะ ถ้าพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้าและสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่พี่ๆไม่ต้องกังวลใจเลยครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่สบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปนะครับพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะ ลองดูครับพี่วันนี้พระเยอะพอสมควรเลยละครับพี่พระบ้านๆเอามาแบ่งปันเอามานำเสนอแบ่งปันพี่ๆในราคาหลักร้อย ราคาถูกๆครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะเอาแล้ววันนี้ครับพี่ยามเช้าๆวันศุกร์แบบนี้พระเยอะพอสมควรถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่เนาะน้องพยายามกระชับเวลาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆมากจนเกินไปครับพี่เราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่เนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่า เริ่มต้นรายการแรกวันนี้มาที่เหรียญหล่อเจ้าสัว เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงพ่อคงครับพี่วัดกลางบางแก้ว เจ้าสัวร้อยล้านแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ใช่ถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยน้องบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่แล้วดูเก่าๆแบบนี้พี่หิ่งๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หล่อเจ้าสัวหลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้วหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้นี่เจ้าสัวร้อยล้านวันนี้ชื่อดีผมเอาเปิดประเดิมมาเป็นรายการแรกเลยพี่ร้อยล้านขอพี่ๆทุกท่านและกับผมด้วยแล้วกันเนาะพี่เนาะขอน้องพ่วงไปด้วยแล้วกันขอพี่ๆทุกท่านเนาะพี่เนาะมีเงินร้อยล้านพันล้านไปเลยพี่ลองดูครับพี่แบบนี้เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้วแบบนี้สวยงามดีครับพี่พี่ๆลองดูอย่างนี้ชอบไปครับพี่ถ้าชอบพี่จัดไปเลยเอาสี่ร้อยบาท เปิดประเดิมรายการแรกเหรียญหล่อเจ้าสัวร้อยล้านหลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้วแบบนี้พี่ๆลองดูถ้าชอบเอาไปสี่ร้อยบาทครับพี่ รายการต่อมาพระชัยอยุธยาครับพี่พระชัยอยุธยาทรงเครื่องนะพี่เนาะเป็นหล่อเก่าสวยงามดีครับพี่เป็นพระหล่อหล่อโบราณหล่อเก่าแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระชัยอยุธยาทรงเครื่องนะพี่เนาะศิลป์ทรงเครื่องแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหสวยงามดีนะพี่นะเนื้อหาโลหะเก่าๆพี่ๆลองดูนี่ดูโอ้โหดูพระหล่อพี่เป็นตามสไตล์พระหล่อเลยพี่นี่นี่ผิวพรรณแบบนี้นะพี่เนาะนี่ดูโอ้โหสวยงามดีครับพี่ดูอันนี้ข้างในผมไม่มั่นใจว่าเป็นคราบบล็อกหรือเปล่านะพี่นะคราบบล็อกคราบขี้เบ้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะพี่เนาะแต่ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกกินใจสุดๆเลยครับพี่ลองดูแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ชอบกันไหมครับพี่อย่างนี้ชอบกันไหมครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะสวยๆเก่าๆคลาสสิกดีพี่ๆลองดูครับพี่นี่หล่อสวยๆเก่าๆเนื้อโลหะแบบนี้ครับพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่ รอยตะไบใต้ฐานแบบนี้ครับพี่อย่างนี้โอ้โหคลาสสิกนะพี่น้องอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท พระชัยอยุธยาทรงเครื่องเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นโอ้โหอันนี้เลยพี่พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะพี่เนาะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพี่พี่ลองดูพระพิฆเนศหล่อเก่าหล่อโบราณอันนี้ไม่ทราบที่หรอกพี่แต่ดูว่าเก่าดีนะพี่เนาะได้มาแบบนี้เลยพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้กระแสโลหะแบบนี้โอ้โหผมบอกได้เลยว่ากินใจมากๆครับพี่พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพี่ๆลองดูแบบนี้แล้วดูเนื้อหาโลหะเนี่ยพี่หล่อเก่า หล่อเก่าสวยดีพี่ๆลองดูครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีนะพี่เนาะพระพิฆเนศนี่พี่ๆลองดูครับ นี่โอ้โหเห็นโลหะแบบนี้แล้ว นี่พี่ลองดูเดี๋ยวนี้น้องลงกล้องให้ดู เนี่ยพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ชอบไหมครับพี่ดูโอ้โหดูโลหะแบบนี้จัดจ้านจริงๆพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะพระพิฆเนศแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนี่ใต้ฐานแบบนี้พี่ใต้ฐานแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท พระพิฆเนศเอาสามร้อยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดเลยนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ผมว่าดูคลาสสิกดีนะพี่เนาะเนื้อหาโลหะเขาจัดจ้านดีครับพี่รายการต่อมาเป็นอ่าหลวงพ่อทาพเนียงแตกนะพี่เนาะเหรียญหล่อพ่อทาพเนียงแตกอันนี้ดูพี่ลองดูเนื้อหาแบบนี้ก่อนนี่ให้ดูเนื้อหาแบบนี้อีกทีนึงก่อนนี่ โอ้โหอันนี้มีแต่เนื้อจัดๆทั้งนั้นเลยครับพี่เช้าเช้าวันศุกร์แบบนี้เนื้อหาจัดจ้านทุกองค์เลยครับพี่หล่อเก่าหล่อโบราณก็สวยมีความคลาสสิกดีครับพี่หลวงพ่อทาพเนียงแตกแบบนี้พี่ๆลองดูเหรียญหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่นี่ดูหลังยันแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะพี่น้องเก่าดีครับพี่ลองดูเนาะอย่างนี้นี่รอยตะไบเก็บงานข้างๆแบบนี้คลาสสิกครับพี่ลองดูครับพี่ถ้าชอบถ้าใช่จัดไปนะพี่เนาะอย่างนี้เหรียญหล่อพ่อทาเอาสามร้อยบาท หล่อพ่อทาเอาสามร้อยรายการต่อมาเป็น จอบพ่อไปนี่มีตอกเขาเรียกว่าอะไรพี่กรรมการใช่ไหมพี่อย่างเงี้ย มีต่อกรรมการเรียบร้อยพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีครับพี่จอบพ่อไปสวยๆเก่าๆดีพี่ๆลองดูได้มาแบบนี้เลยครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยเดิมๆบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปด จอบพ่อไปแบบนี้นี่สวยงามเหมือนกันพี่สวยงามเหมือนกันแล้วพี่ลองดูเนื้อหาโลหะ เนื้อหาโลหะแบบนี้สวยดีเหมือนกันครับพี่ นี่เนี่ยเหมือนเขาต่อกรรมการใช่ไหมพี่เนาะเหมือนเขาต่อคำว่ากรรมการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ไว้ตรงนี้เนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเหรียญหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้หลวงพ่อไปวัดกำแพงครับพี่เป็นพิมพ์จอบนะพี่เนาะเป็นพิมพ์จอบหลวงพ่อไปแบบนี้เหรียญหล่อเหรียญจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงสวยงามดีครับพี่นี่เลยคลาสสิกมากครับพี่ดูรอยเก็บสบายแบบเนี้ยโอ้โหดู อย่างนี้เลยพี่มีความคลาสสิกในตัวอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พ่อไปเอาสี่ร้อยบาท พอไปเอาสี่ร้อยบาทลองดูเนาะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระกริ่งพระกริ่งเบิกฟ้าพี่ๆลองดูแบบนี้พระกริ่งพระชัยนะพี่เนาะเบิกฟ้าแบบนี้พี่ๆลองดูนี่อะพี่ศิลปะแบบเออมีความคลาสสิกดีนะพี่นะผมชอบส่วนตัวนะพี่อันเนี้ยชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่าดูศิลปะเขาแบบแม่มีความคลาสสิกดีครับพี่จะเป็นพระกริ่งก็ได้นะพี่ดูหน้าตาแบบพระกริ่งแบบนี้ครับพี่เนาะสวยงามดีเนี่ยพี่ดูเนื้อหาโลหะเก่าๆแบบนี้นี่โอ้โหดูคราบในซอกแขนอย่างเงี้ยพี่คราบในซอกแขนแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกเลยพี่คลาสสิกเลยนะพี่เนาะสวยงามดีเนื้อหาโลหะแบบเก่าจริงพี่อย่างเงี้ย เก่าปึ๊กเลยนะพี่เนาะอย่างนี้คลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูอย่างนี้นี่ พระกริ่งพระกริ่งนี่พระกริ่งเบิกฟ้านะพี่เนาะพระกริ่งพระชัยเบิกฟ้าแบบนี้สวยงามดีดิแล้วมีรอยตะไบแบบนี้ครับพี่สวยๆคลาสสิกดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พระกริ่งพระชัยนะพี่เนาะนี่รุ่นเบิกฟ้าแบบนี้พี่ๆลองดูถ้าชอบเอาไปสามร้อยบาท พระกริ่งพระชัยเบิกฟ้าเอาไปสามร้อยพี่ๆลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระกริ่งอีกหนึ่งรายการแต่นี้ไม่ทราบที่ไม่ทราบรุ่นจริงๆครับพี่อันนี้ผมดูว่าจะเป็น ออกเมฆพัดเลยนะพี่เนาะ เหมือนจะออกเป็นเมฆพัดเลยนะพี่อย่างเงี้ยสวยงามดีอะ เนี่ยพี่ลองดูอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหม ผมดูว่าจะออกเป็นเมฆพัดได้เลยนะพี่นะอย่างเงี้ยพี่เป็นพระกริ่งอะพี่พระกริ่ง เก่าๆสวยงามดีแต่เขากริ่งไม่ดังนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกริ่งไม่ดังนะพี่เนาะ ใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้เลย นะพี่เนาะเนี่ยผมดูว่าจะออกเป็นเนื้อเมฆพัดได้เลยนะพี่นะ เนี่ยจะออกเป็นเนื้อเมฆพัดซะเลยซะทีเดียวเลยนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่นี่พระกริ่งเก่าๆสวยงามดีอันนี้ผมได้มาบ้านๆเลยพี่อย่างนี้เลยเห็นแล้วชอบเลยพี่เห็นแล้วชอบเลยพี่ดูแม่สวยจริงๆครับสวยจริงๆนะพี่เนาะ เป็นเนื้อออกเนื้อเมฆพัดได้นะผมว่านะพี่ตีเป็นเมฆพัดได้เลยพี่อย่างเงี้ยสวยงามจริงๆพี่เก่าสวยด้วยพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยถ้าชอบนะพระกริ่งเก่าๆอันนี้น้องไม่ทราบที่พี่ลองดูแล้วกันถ้าพี่ทราบที่พี่จัดไปเลยพี่เก่าดีน้องพี่น้องได้มาบ้านๆแบบนี้เลยผมดูเนี่ยน้องดูว่าจะออกเป็นเนื้อเมฆพัดไปแล้วล่ะครับพี่อย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบนะพี่นะพระกริ่งแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท พระกริ่งแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปครับพี่อันนี้จะเป็นพระเสิร์ชขนนกครับพี่เสิร์ชขนนกแบบนี้โอ้โหพระกรุเก่าสวยจริงๆพี่กรุเกลากรุเก่าสวยๆแบบนี้เสิร์ชขนนกพี่พี่ลองดูอย่างนี้คลาสสิกมากครับพี่แล้วดูชินตะกั่วสนิมแดงแบบแอดเลยพี่สนิมแดงแบบแดงแป๊ดเลยนะพี่องค์นี้นะพี่เนาะชินตะกั่วสนิมแดงเก่าๆสวยงามดีครับพี่พระเสิร์ชขนนกสวยจริงๆพี่พี่ลองดูอย่างนี้ชินตะกั่วสนิมแดงสวยงามคลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูอย่างนี้เลยคลาสสิกจริงๆพี่ดูในซอกแขนโอ้โหดูนี่ผมชอบจริงๆเลยด้านหน้าเนี่ยพี่สนิมแดงขึ้นแบบสวยสนิมสวยจริงๆพี่สนิมแดงสวยจริงๆองค์นี้ครับพี่สวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะพี่น้องแบบนี้สวยงามจริงๆพี่นี่เลยพี่พัสเซิร์ตขนนกแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่หลังลายผ้าแอนแอนสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดู พระกุอะพี่มีความคลาสสิกเดี๋ยวนี้ผมแบบโอ้โหหลงรักไปแล้วพี่เห็นแล้วอย่างเงี้ยพี่ชอบเลยนะพี่เนาะสนิมแดงแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท พระเสิร์ชขนนกสนิมแดงนะพี่เนาะเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาโอ้โห นารายณ์ทรงปืนพี่พี่ลองดู นารายณ์ทรงปืนองค์นี้ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยพี่สวยงามจริงๆพี่พี่ลองดูนารายณ์ทรงปืนสวยๆพี่พี่ลองดูครับพี่คลาสสิกดีนะพี่เนาะนี่ดู ตะกั่วเก่าๆตะกั่วเก่าๆสวยๆเข้มๆแบบนี้ตะกั่วเก่าๆสวยๆเข้มๆแบบนี้พี่ๆลองดูชอบกันไหมครับพี่ดูโหดูให้ความให้ความเก่าแบบสุดใจเลยพี่ดูเก่ากึกเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เก่ากึกเลยสวยจริงๆพี่นารายณ์ทรงปืนไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเคยเจอแล้วครับพี่นารายณ์ทรงปืนชิ้นตะกั่วนะพี่โหองค์นี้เก่าจริงพี่ดู เก่าจริงเก่าสุดเลยพี่ลองดูครับพี่อย่างนี้โอ้โหนารายณ์ทรงปืนสวยงามดีเหมือนกันพี่สวยงามดีเหมือนกันไม่ค่อยเคยเจอแล้วพี่อย่างนี้นะพี่เนาะนี่มีความคลาสสิกดีครับพี่อย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบนะนารายณ์ทรงปืนเอาสี่ร้อยบาท นารายณ์ทรงปืนเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยอันนี้ลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปพระกรุพระกุพระกุพระเก่าสวยจริงๆพี่มีความคลาสสิกมีความเขาเรียกว่าอะไรพี่มีเสน่ห์ในตัวเองนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามจริงๆอันนี้จะเป็นนางพญานะแต่น้องไม่ทราบกุเลยพี่นางพญาไม่ทราบกุพี่ๆขอความกรุณาเมตตาน้องด้วยนะพี่เนาะถ้าทราบยังไงบอกน้องด้วยครับพี่สวยจริงๆแต่องค์นี้สวยชินตะกัวเก่าๆสวยงามดีครับพี่ผมดูว่าผมดูแต่นี้เลยนี่ให้ดูพี่นี่ ให้ดูแต่แบบเนี้ยพี่ดูเก่าดีชินตะกัวเก่าๆแบบเนี้ยพี่ผมก็เลยเอามาก่อนนะพี่เนาะเอามาแบ่งปันพี่ๆโดยไม่ทราบข้อมูลเลยพี่อย่างนี้ลองดูครับพี่เป็นพระนางพญานะพี่เนาะเป็นทรงพิมพ์พระนางพญาแหละครับพี่แต่ไม่ทราบกุจริงๆพี่สวยงามดีพี่ชินตะกั่วนะพี่เขาสนิมแดงเขาเริ่มขึ้นแล้วละพี่สนิมแดงเขาขึ้นอ่อนๆแล้วพี่สวยงามจริงๆครับพี่เนาะสวยงามจริงๆพี่ดูคุมด้วยแบบผิวอย่างเงี้ยผมชอบเลยอะพิมพ์เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคุมผิวแบบสวยๆโหดๆเลยพี่องค์นี้เนาะสวยงามจริงๆครับพี่ ชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้ดูโอ้โหสวยงามมากครับพี่อันนี้เป็นนางพญานะพี่เนาะเป็นพิมพ์ทรงนางพญาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ผมก็ไม่รู้ว่ากุไหนพี่ๆลองดูแล้วกันนะครับพี่ถ้าชอบพี่จัดไปเลยนะพี่เนาะเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่อันนี้ไม่ทราบกุ อันนี้ไม่ทราบที่มาที่ไปพี่ๆลองดูแบบนี้นางพญาแบบนี้ครับพี่เอาสามร้อยบาท นางพญาแบบนี้เอาสามร้อยบาทพี่ๆลองดูเลยถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นโอ้โหพี่พระคงลำพูนเนื้อเก่าๆแก่ๆพี่ๆลองดูโพเด้งๆอกตันองค์นี่แบบอื้อหือ ล่ำเลยพี่อกตันองค์ล่ำแบบนี้แล้วดูเนื้อหาพี่ดูเนื้อดินพี่เนื้อดินเก่าๆแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่โพนี่เด้งแบบเด้งออกมาเลยอะพี่โพนี่เด้งออกมาเป็นใบๆแบบนี้เลยพี่ดูสวยงามจริงๆครับพี่สวยงามจริงๆครับพี่พระคงลำพูนสวยงามมากๆเนื้อหา เนื้อดินแบบนี้เนื้อหาสวยๆพี่ๆลองดูล่ำเนาะพี่เนาะล่ำบึกเลย ล่ำบึกเลยพี่อือหือดู เนื้อดินเก่าๆสวยงามดีครับพี่ เนื้อดินเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูแบบนี้คลาสสิกมากครับพี่คลาสสิกจริงๆนะพี่เนาะสวยจริงๆพี่สวยๆคลาสสิกแบบนี้พี่จัดเลยพี่พี่จัดเลยสวยงามจริงๆนี่โอ้โหโพเด้งปึ๋งเลยพี่โพเด้งๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะพระคงลำพูนแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาสี่ร้อยบาท พระคงลำพูนเอาสี่ร้อยบาทพี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหดูผ่านไปครึ่งนึงละผ่านไปแทบจะไปครึ่งทางแล้วพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเรามาเอาใจพี่ๆสายพระเหรียญบ้าง เอาใจพี่ๆสายพระเหรียญบ้างพี่ๆลองดูรายการแรกมาที่นี่เลยครับพี่เต่าปูหลิว <coughs> ขออภัยครับพี่เต่าปูหลิววัดไร่แตงทองแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เต่าปูหลิววัดไร่แตงทองปลดหนี้พี่ๆครับพี่ปลดหนี้ปลดสินกันเลยดีกว่านะพี่เนาะนี่มีต่อโค้ดด้วยนะครับพี่หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเนื้อทองแดงผิวไฟแบบนี้ครับพี่ทองแดงผิวไฟแบบนี้สวยงามดีครับพี่ดูโอ้โหดูหลังยันสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่เลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวสวยงามมากๆครับพี่ สวยๆนี่รายละเอียดติดคมชัดดีนะพี่เนาะเหรียญสวยๆแบบนี้ต่อโค้ดด้วยนะพี่นะต่อโค้ดด้วยพี่ๆลองดูนี่สวยงามจริงๆพี่ปลดหนี้แบบนี้โอ้โหผิว ออกส้มๆแดงๆกำลังถือว่าสวยงามน่ารักดีครับพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยพี่สมัยนี้การเลี่ยมเลยพี่เดี๋ยวนี้แพงแล้วนะไม่คิดถูกแล้วพี่เลี่ยมเดี๋ยวนี้เป็นร้อยแล้วพี่ลองดูพี่ๆลองดูครับพี่ถ้าพี่เอาไปเลี่ยมเองเนี่ยผมว่าร้อยอัพต้องมีหนึ่งร้อยบาทสตาร์ทขั้นต่ำเลยนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เหรียญนี้สวยจริงๆแล้วก็มีการเลี่ยมให้เรียบร้อยพี่ๆแล้วเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเลยอะ เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่ได้แพงเลยอะพี่เอ่อพี่ลูกค้าพี่โทรมาบอกว่าเอ็งบวกค่าน้ำมันไปเอาบ้างไหมเนี่ยบอก <laughs> ไม่เป็นไรครับพี่ได้น้อยนิดนึงแต่ว่าแหมได้แบ่งปันพี่ๆดีมีความสุขดีนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่อ่าเต่าปลดหลิวเต่าปลดหนี้นะพี่เนาะอย่างนี้สวยๆครับพี่เนื้อทองแดงนะพี่นะมีเขาเรียกว่าอะไรผิวไฟสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสี่ร้อยบาท เต่าปูหลิวเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมอิสริโกแบบนี้อายุเก้าสิบห้าปีปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับพี่เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมมีต่อโค้ดหนึ่งตัวนะพี่เนาะเนื้อทองแดงเหรียญนี้น่าจะผ่านการใช้งานมาบ้างครับพี่แต่ยังดูน่ารักดีนะพี่เนาะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ยังดูน่ารักดีครับพี่ที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนวัดละหารไร่จังหวัดระยองแบบนี้หลังยันห้ายังดูคมชัดดีครับพี่แต่เหรียญเนี่ยออกผิวบ้านๆหน่อยพี่ นี่พี่จมูกโดนมานิดนึงนะพี่เนาะจมูกโดนๆแบบนี้ <coughs> ขออภัยครับจมูกโดนมานิดนึงนี่พี่ลองดูสวยงามดีเหมือนกันละพี่ต่อโค้ดทอทหารแบบนี้นะพี่เนาะแล้วมีต่อโค้ดเลขเก้าแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทิมอิสริโกแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยๆอายุเก้าสิบห้าปีสวยงามดีได้ผิวเดิมๆบ้านๆแบบนี้พี่ๆลองดูถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปนะพี่เนาะผิวแบบเดิมๆบ้านๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่บ้านบ้านดีพี่คลาสสิกดีนะพี่เนาะแบบนี้นี่หลังยันห้ายังดูคมชัดดีอยู่ครับพี่หลังยันห้ายังดูคมชัดดีอยู่กับพี่ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียน วัดละหันไร่ระยองนะพี่เนาะสวยงามดีผมบอกได้เลยว่ายังคงมีความคลาสสิกดีครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบเนาะจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเจริญพรบนหลวงปู่ทิมแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท เจริญพรบนหลวงปู่ทิมแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่น้องขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงนะพี่นะขออนุญาตแป๊บเดียวพี่ มาแล้วครับมาแล้ว อืมรู้สึกว่าเสียงแห้งๆพี่เติมน้ำนิดนึงนะพี่เนาะ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อผัง หลวงพ่อผังวัดอุดมคงคาคีรีเขตพี่ๆลองดูผิวแบบนี้ผมบอกว่าสวยนะ ผิวแบบนี้ผมบอกว่ายังดูสวยงามได้อยู่ครับพี่แล้วมีเนี่ยพี่ดูมีปุ๊กหนึ่งตลับปุ๊กหนึ่งใบนะพี่เนาะส่วนใหญ่เขาเรียกว่าอะไรกรอบปุ๊กใช่ไหมพี่เนาะกรอบปุ๊กหนึ่งใบสวยงามดีพี่สวยงามดีได้มาแบบนี้เลยสวยๆครับพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดู พี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูสวยงามดีพี่ดูหน้าตาคมชัดดีอยู่ครับพี่ริ้วจีวรรายละเอียดคมชัดเป็นสันเลยพี่ลองดูนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ดูวัดอุดมคงคาคีรีเขตคมชัดดีนะพี่เนาะ หลวงพ่อผางแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูครับพี่แล้วก็มีกรอบปุ๊กหนึ่งใบพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่นี่ดูโอ้โหพระสวยจริงๆพี่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสองครับพี่สวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะ เนื้อทองแดงแบบเก่าๆได้อารมณ์แบบบ้านๆสุดๆเลยพี่อย่างเงี้ยได้มาอย่างนี้เลยพี่เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ได้มาแบบนี้เลยพี่นี่เขาอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะพี่เนาะสวยงามจริงๆครับพี่สวยๆครับพี่ดูคลาสสิกดีเหรียญหลวงพ่อผางแบบนี้เอาห้าร้อยบาท มีกรอบปุ๊กให้หนึ่งอันนะพี่กรอบปุ๊กเนี่ยหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วพี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วพี่อย่างนี้ลองดูนะพี่น้องสวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้เอาหนึ่งร้อยเอ้ยเอาห้าร้อยบาทเกือบแล้วเกือบหนึ่งร้อยแล้วเอาห้าร้อยนะพี่น้องขออนุญาตนิดนึงรายการต่อมาเป็นพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์แบบนี้สวยงามดีครับพี่เป็นเหรียญที่สวยอีกหนึ่งเหรียญและผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดคมชัดมากตัวยันตรงนี้พี่ๆเห็นไหมครับพี่ตัวนิดเดียวแต่ถ้าน้องลงกล้องให้ดูแล้วจะบอกว่าโอ้โห คมชัดมากๆครับพี่ผมบอกได้เลยว่ามีความสุดยอดในการแกะบล็อกเลยพี่พระปีสองห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยสิบสามครับพี่แต่ว่าแกะบล็อกได้สวยงามมากๆครับพี่ลองดูเนาะพระยาพิชัยดาบหักแบบนี้เหรียญพระยาพิชัยดาบหักแบบนี้พี่ๆลองดูรายละเอียดสวยคมชัดดีรายละเอียดสวยคมชัดดีครับพี่ดูโอ้โหดูสวยจริงๆพี่ดู นี่สวยลึกเลยพี่พระยาพิชัยดาบหักแบบนี้แล้วพี่น้องจังหวัดอุตรดิตถ์แบบนี้ครับพี่สวยจริงๆพี่ๆลองดูจังหวัดอุตรดิตถ์เหรียญสวยๆรายละเอียดถือว่ากำลังน่ารักเลยครับพี่อย่างนี้ผมบอกได้เลยว่ากำลังน่ารักเลยนะพี่เนาะเนี่ยพี่ดูตัวยัน ตัวยันคมๆชัดๆแบบนี้พี่แล้วดูอย่างที่ผมแจ้งไว้เบื้องต้น ตัวอักษรเนี่ยนิดเดียวเองพี่ตัวยันเนี่ยนิดเดียวเองพี่แต่แกะได้คมชัดมากๆครับพี่สวยจริงๆพี่หนึ่งกุมภา <coughs> สองห้าสิบสามครับพี่สองพันห้าร้อยสิบสามนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่หลังยันแบบนี้คลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท เหรียญพระยาพิชัยดาบหักแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมา เหรียญปลอดภัยเหรียญปลอดภัยหลวงปู่แพ้วปาวโลแบบนี้พี่ๆลองดูคลาสสิกมากครับพี่ตอกเลข number หนึ่งเก้า ต่อโค้ดสองข้างแบบนี้ปู่แพ้วปาวโลแบบนี้ครับพี่นี่สวยงามดีครับพี่หลวงปู่แพ้วผิวออกส้มๆแดงๆสวยงามจริงๆครับพี่ชื่อดีด้วยเหรียญปลอดภัยพี่ๆเอาไปห้อยคอได้เลยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหชื่ออย่างเงี้ยพี่ปลอดภัยไปมาตรงไหนก็ปลอดภัยพี่ๆเนาะนี่แล้วชื่อดีแบบนี้แล้วเหรียญก็สวยด้วยครับพี่ลองดูเหรียญหลวงปู่แพ้วครับพี่เหรียญหลวงปู่แพ้วสวยงามดีครับพี่ดูหน้าตาหลวงปู่คมชัดดีนะพี่เนาะนี่ครับพี่เขาตอกโค้ดตรงนี้ครับพี่แต่ว่าแหมอันนี้ขึ้นไม่เต็มนะพี่เนาะหลวงปู่แพ้วแบบนี้ปาวโลนะพี่เนาะนี่มี run number เลขหมายเลขสวยด้วยหนึ่งเก้าพี่พี่เลขหนึ่งเลขเก้าสวยจริงๆพี่พี่ลองดูครับพี่ หลวงปู่แพ้วปาวโลแบบนี้พี่ๆลองดูสวยจริงๆครับพี่ดูหน้าตาหลวงปู่คมชัดดีนะพี่เนาะชื่อดีด้วยปลอดภัยขอให้พี่ๆทุกท่านเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะพี่เนาะโอ้โหดูสวยงามดีครับพี่วัดลางหมันนครปฐมแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเหรียญปลอดภัยหลวงปู่แพ้วเอาสี่ร้อยบาท <coughs> เหรียญปลอดภัยหลวงปู่แพ้วสวยๆผิวส้มๆแดงๆแบบนี้เอาเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเนี่ยจะเป็นแบบโอ้โหดูอันนี้แบบสุดจัดแล้วพี่สุดจัดแล้วครับพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโมนะพี่เนาะปั๊มข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่าๆครับพี่หลวงพ่อโมวัดสามจีนพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าคลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูเลยเก่าคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูครับพี่ดูเหรียญโอ้โหดูมีความคลาสสิกสุดๆเลยครับพี่หลวงพ่อโมวัดสามจีนแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามจริงๆพี่เหรียญปั๊มข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่ากึกเลยพี่ห่วงเชื่อมเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูครับพี่เนาะสวยงามดีครับพี่สวยๆครับพี่อันนี้น่าจะประมาณปีสองสี่กว่าเลยนะพี่นะเนี่ยครับพี่สองสี่กว่าๆเลยสวยงามดีครับพี่ห่วงเชื่อมสวยจริงๆพี่เก่าจัดเลยนะพี่เนาะหลวงพ่อโมวัดสามจีนแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เก่าดีนะพี่เนาะเก่าดีครับพี่อย่างนี้เลยสวยๆเก่าๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้โอ้โหคลาสสิกมากครับพี่คลาสสิกมากครับพี่อย่างนี้ลองดูนะพี่นะเหรียญเก่าๆห่วงเชื่อมแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปห้าร้อยบาท เหรียญพ่อโมแบบนี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่ลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปพี่อันนี้บอกตามตรงไม่ทราบที่ผมดูจะเป็นเหมือนพิมพ์อ่าไปพิมพ์หลวงปู่ศุกร์นะพี่เนาะคล้ายๆพิมพ์ประภามณฑลนะพี่เป็นเนื้อผง เป็นเนื้อผงอันนี้ไม่ทราบว่าออกคล้ายๆแบบรุ่นเดียวกับรุ่นอ่าแจกแม่ครัวหรือเปล่านะพี่เนาะพี่ๆลองดูแล้วกันว่าใช่หรือเปล่านะพี่นะเก่าดีสวยดีพี่เก่าดีสวยดีอันนี้น้องไม่ทราบที่จริงๆขออภัยจริงๆพี่อันนี้น่าจะหยิบติดมาอันนี้น่าจะหยิบติดมาเนอะพี่เนาะไม่ทราบที่ครับพี่ลองดูแบบเนี้ยเนื้อผงเก่าๆสวยดีเหมือนกันครับพี่แต่ว่าน้องไม่ทราบที่ไม่ทราบไม่ทราบเลยพี่ดูรายละเอียดก็เหลือน้อยมากๆเลยครับพี่เห็นน้อยมากๆเลยนะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสองร้อยบาท เนื้อผงแบบเนื้อผงว่านอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาอันนี้เลยพี่เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงิน เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินองค์เนี้ยพี่เจ้าของบอกว่าเป็นคาบกุนะพี่เนาะเขาบอกเป็นคาบกุมาแบบนี้เลยพี่คาบกุแบบมาแบบนี้เลยพี่พี่ลองดูเนี่ยในเขาเรียกว่าพี่คาบดินคาบอะไรยังเกาะติดอยู่อย่างนี้เลยครับพี่หลวงพ่อเงินครับพี่เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินเหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินเก่าๆสวยงามดีครับพี่นี่มีคาบกุติดมาด้วยนะพี่เนาะอย่างนี้เลยพี่เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นคาบกุนะพี่นะอันนี้เป็นหลังยันสี่เก่าคลาสสิกดีครับพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่เจ้าของเดิมบอกเป็นคาบกุเกาะมาแบบนี้เลยพี่นี่สวยจริงๆพี่สวยจริงๆนะพี่เนาะเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบถ้าโดนใจพี่จัดไปพี่เอาสี่ร้อยบาท เหรียญหล่อเสมาครับพี่หลวงพ่อเงินนะพี่เนาะเก่าๆแล้วมีคราบกุเกาะแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ลองดูเลยถ้าชอบจัดไปครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญเตารีดหลวงพ่อพรหมพระช่องแคพี่พี่ลองดูครับพี่นี่ดูโอ้โหสวยงามจริงๆครับพี่อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าอันนี้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรพี่เนื้อทองระฆังหรือเปล่านะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่สวยงามจริงๆพี่ดูสวยๆแบบนี้พี่พี่ลองดูครับพี่คลาสสิกดีครับพี่ได้ความคลาสสิกสุดๆเลยครับพี่องค์นี้เนาะพี่เนาะสวยงามดีนี่หลวงพ่อพรหมในตายังเห็นชัดอยู่ครับพี่หลังเอ่อข้างหน้ายันสิบแบบนี้ใช่ไหมพี่สวยงามจริงๆพี่ดูยันคมๆชัดๆแบบนี้เขียนข้างหน้าเลยพี่หลวงพ่อพรหมอย่างนี้วัดช่องแคสวยงามดีครับพี่พิมพ์เตารีดแบบนี้สวยงามดีนะพี่เนาะอ่าพระปั๊มพิมพ์เตารีดแบบนี้พี่สวยงามดีเนื้อแบบโอ้โหเก่ากึกเลยพี่เนื้อแบบเก่าๆแบบนี้ได้มาบ้านๆเลยพี่คลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าชอบนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เตารีดหลวงพ่อพรหมแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท เหรียญปั๊มหลวงพ่อพรหมแบบนี้ครับพี่พิมพ์เตารีดแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทพี่ๆลองดูสวยงามดีพี่หลังเรียบนะนี่หลังเรียบแบบนี้ครับพี่มีรอยปาดแบบนี้ผมดูว่าแหมคลาสสิกดีนะพี่เนาะรอยปาดแบบโค้งๆแบบวนไปวนมาแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่สวยงามจริงๆครับพี่หลวงพ่อพรหมเตารีดนะพี่เนาะเอาสี่ร้อยเท่านั้นครับพี่ลองดูนะครับพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดแบบนี้พี่ๆลองดู พระปิดตาเนื้อเมฆพัดแบบนี้หลังมีรอยจานครับพี่เดี๋ยวให้ดูรอยจานด้านหลังนะสวยงามจริงๆพี่เก่าดีสวยดีอันนี้ผมบอกได้เลยว่าเก่าสวยจริงๆพี่เนื้อเมฆพัดสวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่คลาสสิกมากครับพี่คลาสสิกมากครับพี่พระปิดตาเก่ากึกเลยพี่พระปิดตาเก่ากึกเลยนะพี่เนาะเมฆพัดเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูแล้วดูรอยจานด้านหลังครับพี่จานเต็มเลยพี่ดูนี่โอ้โหดูจานเต็มหลังแบบนี้เลยพี่สวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆนะพี่เนาะเก่าแก่คลาสสิกแล้วแบบมีโอ้โหมีสไตล์เลยนะพี่อย่างนี้คลาสสิกจริงๆพี่เมฆพัดเก่าๆสวยงามจริงๆครับพี่ดูหลังมีรอยจานแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดจัดพี่คลาสสิกมากๆครับพี่พระปิดตาเนื้อเมฆพัดแบบนี้โอ้ข้างหน้าเขาก็เหมือนจะมีรอยจานนะ เนี่ยพี่ในเนี้ยจะมีรอยจานอยู่นะ ผมดูว่าจะเป็นรอยจานเนี่ยใช่ไหมพี่ใช่เนี่ยพี่ดูแววขึ้นมาเลยอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะพระปิดตาเนื้อเมฆพัดแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาห้าร้อยบาทปิดตาเมฆพัดเอาห้าร้อยบาทครับพี่ลองเลยครับพี่รีบตัดสินใจแล้วเนาะพี่เนาะจะหมดแล้วพี่จะปิดจะหมดแล้วพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดวัดอัมพวันที่พี่ลองดูสวยงามจริงๆพี่ เก่าๆคลาสสิกดีห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีคลาสสิกดีครับพี่ลองดูเลยอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่พ่อหลุ่นเก้ายอด <coughs> เหรียญพ่อหลุ่นเก้ายอดวัดอัมพวันเก่าคลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้โอ้โหดูคลาสสิกมากครับพี่ดูให้อารมณ์ความคลาสสิกแบบผมบอกได้เลยว่าเต็มสิบเต็มร้อยไปเลยครับพี่เก่าสวยจริงๆพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยห่วงเชื่อมเก่าๆห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูด้านหลังเนี่ยผ่านการใช้งานมาก็จะประมาณนี้เลยพี่แม่ พระเก่าสวยจริงๆพี่เนาะพี่เนาะหลวงพ่อหลุ่นหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดครับพี่สวยจริงๆพี่แบบนี้เก่าคลาสสิกดีเนาะพี่เนาะพ่อหลุ่นเก้ายอดคลาสสิกมากครับพี่ห่วงเชื่อมเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยอย่างนี้ถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยครับพี่พ่อหลุ่นเก้ายอดแบบนี้เอาห้าร้อยบาท พ่อหลุ่นเก้ายอดแบบนี้เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูครับพี่ใกล้จะหมดแล้วนะรีบตัดสินใจเลยครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่ตลับสีผึ้งหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะพี่น้องสวยงามดีครับพี่นี่ข้างในบรรจุเป็นสีผึ้งแล้วก็มีตะกรุดสามดอกแล้วก็มีพระขุนแผนนะพี่น้องสวยงามดีครับพี่อย่างนี้คลาสสิกดีนี่เลยพี่นี่ตลับออกเป็นเนื้อเนื้อแบบทองเหลืองนะพี่เนาะเนี่ยข้างหลังมียันแบบนี้ครับพี่ข้างหลังมียันแบบนี้ข้างหน้าเขียนชัดเจนครับพี่วัดพระพุทธบาทชนแดนหลวงพ่อทบครับพี่เก้าสี่แบบนี้สวยงามนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะข้างในนะพี่เขาบรรจุสีผึ้งแล้วก็มีพระขุนแผนและตะกรุดสามดอกแบบนี้นะพี่เนาะลองดูพี่ถ้าชอบจัดไปพี่อย่างนี้เอาหกร้อยบาท ตลับสีผึ้งหลวงพ่อทบแบบนี้เอาหกร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นแหวนแหวนหลวงปู่ดูครับพี่ลองดูนี่เลยแหวนหลวงปู่ดูสวยงามดีครับพี่นี่สวยจริงๆพี่นี่ดู สองห้าสามสองแบบนี้นี่ต่อโค้ดนะพี่เนาะต่อโค้ดหลวงปู่ดูชัดเจนแล้วข้างในครับพี่เขาเป็นแบบยันอย่างนี้พี่ยันอย่างนี้เลยสวยงามดีครับพี่ตัวนะเนาะนะวนๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่ดูเหรียญหลวงปู่ดูครับพี่เหรียญพระพุทธหลวงปู่ดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่เดี๋ยวลงลงกล้องให้ดูตรงนี้นี่ สวยดีจริงๆพี่สวยดีจริงๆเนาะพี่เนาะนี่เลยสวยๆครับพี่หลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยานะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่แหวนเก่าๆสวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะต่อโค้ดด้วยเอาโค้ดอยู่ข้างไหนนี่ต่อโค้ดด้วยครับพี่ปีสองห้าสามสองครับพี่นี่ดู ให้ดูต่อโค้ดให้พี่เนี้ยต่อโค้ดชัดเจนครับพี่ปีสองห้าสามสองเก่าๆสวยงามดีครับพี่แหวนพระพุทธหลวงปู่ดูแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท เหรียญพระพุทธหลวงปู่ดูเอาสี่ร้อยสวยงามดีพี่เอาน่ารักน่าใช้ดีนะขออนุญาตนิดนึงนี่ ขออนุญาตนิดนึงใส่สวยเลยพี่เนาะสวยงามดีครับพี่แบบนี้สวยงามดีเหรียญแหวนพระพุทธหลวงปู่ดูครับพี่รายการสุดท้ายของคลิป อี พี สองร้อยสี่สิบสี่แล้วครับพี่พิษสมรบางปืนเก่าๆแห้งๆแบบนี้พี่ๆลองดูลงรักปิดทองมาเก่าๆครับพี่พี่ๆสายเครื่องรางวันนี้มีเอามาเอาใจพี่ๆน้อยเหลือเกินเนาะพี่เนาะเดี๋ยวน้องจะพยายามหามาให้เยอะๆครับพี่สายเครื่องรางพี่ๆบอกว่าโอ้โหมีมาน้อยเหลือเกินอย่างนี้ครับพี่น้องพยายามหาแล้วพี่แต่หายากเหลือเกินนะพี่เนาะ เครื่องรางเนี่ยจะหาสักทีเนี่ยยากจริงๆพี่อย่างนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่เนาะสวยงามเก่าๆแห้งๆแบบนี้ครับพี่พิสมรบางปืนลงรักปิดทองมาเรียบร้อยเก่าแห้งแก๊กเลยพี่เก่าแห้งแก๊กมาเลยพี่แบบนี้พี่ๆลองดูนะถ้าพี่ชอบน้องเอามาแบ่งปันแค่สองร้อยบาท พิษสมรบางปืนแบบนี้เก่าๆแห้งๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะน้องเอาสองร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สองร้อยสี่สิบสี่ ยามเช้าๆวันศุกร์แบบนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะพี่นะชอบรายการไหนพี่ทักทายน้องได้เลยอยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกได้เลยครับพี่ยินดีให้บริการนะพี่เนาะเอ้าวันนี้ครับพี่ยามเช้าๆวันศุกร์แบบนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่ยามเช้าๆแบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะพี่เนาะร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆรวยๆมีแต่ความสุขนะครับพี่น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ